Journal with me ในหัวข้อ My Kinda Sunday Vibe วันนี้นะคะน้ำหวานพยายามจะดึงตัวเองออกจากวิธีการแต่งสมุดแบบเดิมๆนะคะ ที่น้ำหวานใช้ดินสอไม้แล้วก็เหมือนลาก doodle คล้ายๆลายปะการังไปเรื่อยๆเนี่ยเราจะใช้สีน้ำนะคะ ลากให้มันเป็น background น้ำหวานก็ลองวาด doodle เป็นกล่องค่ะ ตั้งใจว่ากล่องที่เป็นสามมิติตัวนี้จะเอาไว้ใส่ข้อความในภายหลัง จากนั้นนะคะหน้าที่หน้าตาคล้ายๆรูปถั่วค่ะน้ำหวานขีดตารางเอาไว้นะคะเดี๋ยวจดนู่นนี่เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะจะระบายสีให้มันกลายเป็นตารางหมากรุกค่ะสติกเกอร์ตัวอักษรที่มันคล้ายๆรังผึ้งหกเหลี่ยมอันนั้นนะคะน้ำหวานซื้อมาจากร้าน A Little Less ค่ะ สร้าง template เสร็จแล้วนะคะ ก็ถึงเวลาจดค่ะ วันนี้หัวข้อเทศนาเข้มข้นมากค่ะ เป็นเรื่องของ sexual misconduct ภาษาไทยน่าจะประมาณประพฤติผิดในกามมั้งคะน้ำหวานก็เอาสติกเกอร์ที่เป็น bubble ของร้าน A Little Less เหมือนเดิมนะคะ มาใส่แล้วก็เอาน้องเด็กผู้ชายคนนี้ที่เป็นสติกเกอร์วาชิมาแปะเหมือนกับเนี่ยคนที่เป็นคนพูดถึงหัวข้อนะคะ และเพื่อเป็นการคุมโทนนะคะ หัวข้อ หนึ่ง สอง สามน้ำหวานจะใช้สติกเกอร์ผีเสื้อค่ะ เป็นตัวคุมนะคะ เพื่อจะได้รู้ว่านี่คือขึ้นหัวข้อใหม่แล้ว quote อะไรสำคัญสำคัญน้ำหวานก็เขียนลงไปในกล่องที่น้ำหวาน draft เอาไว้ตอนต้น แล้วก็ขีดกรอบมันด้วยสีไม้รุ้งคอลีนค่ะ เนื้อหาการเทศโดยสรุปของวันนี้นะคะ ก็คือบาปทางเพศเนี่ยเป็นเรื่องที่เราต้องระวังตัวมากๆเลย เพราะว่ามันเป็นเรื่อง drive และเรื่อง chemistry อยู่ในสมองด้วย แถมเรื่องพวกนี้นะคะ มันอยู่ในส่วนที่เป็นเหมือนสัญชาตญาณดิบของมนุษย์และสิ่งมีชีวิตต่างๆ ค่ะและมีความเป็นไปได้มากว่าถ้าเราตกสถานการณ์บางอย่าง เราอาจจะไม่สามารถควบคุมตัวเองได้นะคะ มันไม่มีอะไรการันตีได้เลยว่าเราจะจัดการตัวเองได้เสมอต้นเสมอปลายตลอดไป เพราะฉะนั้นทางออกก็คือเราไม่ควรเอาตัวเองไปอยู่ในสถานที่เสี่ยงหรือสถานการณ์เสี่ยงค่ะ ในทางคริสต์เชื่อกันว่าเราจะมีสิ่งเรียกว่า Holy Spirit เป็นตัวเตือนว่าเฮ้ยตอนนี้อันตรายแล้วนะ ให้เรารีบถอยออกมาในขณะที่เราสามารถจะรู้ตัวอยู่ว่าอันเนี้ยอันตรายก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไปเพราะเราฟังแค่หัวข้อนี้ก็รู้สึกว่าจริงๆแล้วมันสามารถปรับใช้ได้ทุกเรื่องเลยนะคะแล้วถ้าให้น้ำหวานสรุปเนื้อหาวันเนี้ยน้ำหวานคิดว่าน่าจะอยู่ที่ว่าเราต้องมีสติในการใช้ชีวิตค่ะ ตอนจบอาจารย์เขาก็จะแชร์เรื่องที่อาจารย์พบมาในชีวิตให้น้ำหวานฟังนะคะ ช่วงนั้นน้ำหวานก็ระบายสีให้มันเป็นเชสไปเรื่อยๆนะคะวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันวันพรุ่งนี้กับ Mini Clips อีกค่ะ